วันนี้ก็เป็นวันพ่อพวกเราก็พากันมาที่อ่างศิลานะคะ อ่างศิลาบางแสน เราก็นี่โอ้ล็อกสามสิบสามเราอยากลองมากก็เลยเลยเดินข้ามไป สรุปว่าเต็มค่ะ ก็เลยหันหลังกลับมา อุ๊ย เห็นกินปูสอง เฮ้ย ยังไงก็เอาร้านนี้แหละก็สวยดีเขามีสองชั้นนะคะ เราก็เลยเริ่มสั่งอาหารกันเลย แล้วก็เดี๋ยวรออาหารมา มาลองกัน นี่ก็คือร้านน้องติวเตอร์ก็เสิร์ฟน้ำแข็งด้วย ร้านจะตรงข้ามกับโอล็อกอะไรคะ เยื้องๆกันนิดนึง บรรยากาศดีนะคะ สะอาดด้วย
อันนี้ตำหอยแครง
อาหารมาจานแรกก็นี่เลยส้มตำ
หอยแครงยักษ์
จะบอกว่าน้ำปลาร้านี่นัวมาก นัวจริง ใครได้กินต้องถูกใจแน่ๆ มีหอยมาสามตัว นี่คือตำหอยแครงยักษ์ ยักษ์จริงค่ะ ขนาดช้อนนี่ยังเล็กไปเลยอ่ะ จะบอกว่าเนื้อไม่เหนียวเลย
ชิมดิ
เนื้อเด้งมาก
แกะเร็ว
เดี๋ยวมาดูพวกเรารับประทานอาหารกันดีกว่า ว่าอร่อยแค่ไหน อร่อยจริงร้านนี้ไม่จบตา
ๆ หอยหอยใหญ่มาก
เพื่อนบอกว่าหนูพี่โน้ตหน้าเหมือนหนู ทำไมหนูรู้สึก
แล้วมันเห็นที่ไหน
ไม่เหมือนปะ เหมือนตอนไปงานเลยหนู
ขายแต่ว่าเราไม่อันนั้น
กินไปก่อนเดี๋ยวสั่งข้าวเปล่าก็ได้
อืม
เข้าไปคำแรกคือ อีสานบ้านเฮาแต้แต้เอ้ยไม่ใช่แต้แต้นะมันภาคเหนือ แล้วก็ตามด้วยข้าวผัดเลย
ปูเน้นมาก
ปูก็มาแบบเน้นๆ ไม่มีอะไรขวางเลยนะ ทุกอย่างคือดี ในนี้ก็คือจ้อปูค่ะ ปอจ้อปูที่เป็นก้อนจริงๆ เห็นซุปแบบนี้ใช่ไหม
หมึกไข่เค็ม
รสชาติจัดจ้านดีมากเลยนะคะ แต่ผัดไข่เค็มก็แปลกจากร้านอื่นนิดนึง ไม่ค่อยเห็นที่เขาหั่นไข่เค็มมาเป็นเสี้ยวๆแบบนี้ หลานก็กำลังเมามันกับส้มตำ
เดี๋ยวรสชาติอร่อยปะ แซ่บเนาะ
แสนอร่อยของเขา ทุกคน enjoy มากแล้วก็บอกว่า
เธอบอกหิวมากอร่อยอยู่แล้ว
อมอะไรไว้อะ
อันไหนอร่อย
ใครเอามาก่อน
อร่อย
อันไหนเนี่ยเหรอ
เขาบอกว่าอันนี้อร่อยนะคะ
หมึกไข่เค็มอร่อยจ้า
จริงๆแล้วอร่อยทุกอย่างเลยจริงๆ ทุกอย่างสดและสะอาดมาก
ทอดมันปูเพิ่งมาร้อนๆเลยร้อนๆเลย
ถ้วยจานเขายังมาใส่ถุงมาเลยอะ ทุกอย่างดี เห็นไหม ความกรอบ แล้วดูนี่เนื้อปูก็คือเนื้อปูนะ ทอดใหม่ๆเลยยังกรอบอยู่เลยอะ
ปูเป็นก้อนเลยจ้า
เดี๋ยวหลังจากที่ทานอันนี้เสร็จแล้ว เราจะไป ตลาดเก่า อ่างศิลา เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันที่นั่นของถูกมาก
ขึ้นข้างบนไหม
ขอรับประทานก่อนละ
ขึ้นแล้ว
นี่หมึกผัดน้ำดำกล้องมาเลยจ้า
กัน
<laughs> คุณแม่จ๋า นี่ดิชิม เข้ามาใกล้ๆหน่อย เฮ้ยหมึกผัดน้ำดำ
เหมือนสูตรวินเลยอะนุ่น
อืม อร่อย
อืม นี่น่า มีปูพริกเหลืองด้วยนะ อืมอะไร ปูใหญ่มาก อืม
อาหารใช้ได้เลยนะรสชาติเขา
ปูหวานมากเลย อร่อยมากค่ะ กระดอนจ้า move on จากอันนี้ไม่ได้อร่อย ให้คุณติวเตอร์ติวชิมปูดิแซ่บเวอร์
น่ะ ใจ
อธิบายรสชาติหน่อยครับ
อร่อย
ไม่เหมือนวันนั้นเลย
ฮะ
ที่แบบว่า พีคที่สุดนะของร้านเนี้ยเป็นยังไง
ฮะ
อันไหนอร่อยสุด ที่กิน
อะไรนะคุณเหรอ หนูว่าอันนี้
ทอดมันกุ้งนี่นะเอาอีกไหม ลองดูมันหวานมาก
ไม่กินโคตร
กินอะไรไปเมื่อกี้
ฮะ ไข่กับไข่แมงดา
ตาขอตัวหนึ่งดิ กินโชว์ตัวหนึ่ง
มากินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆกินเวลากิน รีบ
ใหญ่ๆครับแบบเต็มๆเลยนะ
กินไม่ออกอ่ะ มันแข็งมากเลย นะโชว์เท่าหน้าดิ
อืมเลือดเยอะมาก
เทียบกับหน้าดิมันใหญ่ไหม ใหญ่กว่าเบ้าตาย เอาอ้าทีเนี้ย อ้าให้สุด มันแข็งมากเลยเหรอ
อืม
ทำบุญช่วยอาหารกลางวันเด็ก แล้วก็มีทั้งของแห้งแล้วก็ของสด
หอยตัวใหญ่มากเฮ้ยโลละห้าสิบเอง
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ก็เป็นแหล่งที่เขาเอามาลงเนาะมันก็เลยราคาโอเค
สองร้อยแปดสิบแล้วก็โล
อุ้ยตัวใหญ่มาก
นี่ไงน้ำปั่น
คุณปูใหญ่มากเลย
ใช่ไหม
ยังไปดูไปเรื่อยๆก่อน
โอ้มันตัวแท้เตอร์เดินดีๆนะตีนอย่าให้เปียกน้ำสกปรก
ถูกใจตาดอนเลยนะละลานตาตาดอนมาก เธอเธอ สดมากเลยเนาะ
อืม
ของดีมากเลย
เอาของ เอาได้จาก
ของเลยชิ้นใหญ่มาก
ฟาร์ม
ไม่เอาตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ทะเล
ทะเลอะไรอ่ะ อยากกินก็ไปซื้อปูไข่ดอง
ร้านไหนนะ
อย่าอย่าแคะเดี๋ยวมันจะโดน ร้านที่บอกเมื่อกี้อยู่ตรงไหน
ทิ้งเลยไหม
ถือไว้ก่อน เมื่อกี้เราเห็นอยู่ไหนวะ เดินไปอีก ไหน หนูหนูอย่าเดินแคะพอได้แล้ว เดี๋ยวเขาชนเรามันจะจิ้ม นี่ไง
ฮะ อันเนี้ยนะ
นี่ไง เอาอะไร
ไข่ ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองร้อยห้าสิบ
อืม <laughs> ร้อยห้าสิบ
เอา เดียว
ฮะ
เอานี้ดีกว่าเนาะตัวนี้แดงดีอะเอากล่องนี้
เออ
อืม กล่องกี่บาท
ทำไมน้ำมันเขียว